เรือเรือ
รักที่ใจเฝ้าตามหา คนที่ฟ้าให้มาเป็นคู่กัน เธอมาเติมเวลาที่มีค่าให้ฉันอย่างที่ฉันไม่เคยได้จากใคร
อุ้ยอยู่ในน้ำ จมแล้วนะเอ๊ะ
เอาหัวใจไม่เคย
ขอบคุณครับ
ลึกกว่าเศร้าเพราะ
เออ
เธอข้างกาย
แต่ เรือยังเห็นหน้านะอันนั้นไม่เห็นอะไรเลยบังเต็มจอแบบบังยิ่งกว่าตูดคอกี้อ่ะยิ่งกว่าหน้าคอกี้ขอบคุณน้องฟุกได้วยครับ ตลกอ่ะขอเพลงสายย่อครับ อ่ะอ่ะ จัดไปสองเพลง มา เจองานไบเทคเจองานไบเทคบางนา งานอะไรอุ้ยลืมรูดซิปปะเนี่ยอ๋อรูดแล้ว นึกว่าลืม ไอ้นี่ปะคอมมาดปะไม่ได้ทำอ่ะพี่ทำงาน ประจำของ ร้าน ของจอห์นนี่วอลเกอร์ทุกศุกร์เสาร์อะดิ ไปย่อย่อย่อ มันมีท่าอะไรบ้างวะ จำไม่ได้แล้ว มูนสวัสดีครับ เย่เย่ พี่เต็มไหมครับเนี่ย <laughs> พี่โดนหนูโดนเด็กด่าเลยอ่ะโอ้แกล้งหนูเนี่ย เฮ้เฮ้ มันนับยังไงว่ามันหนึ่งเพลงวะเนี่ยจังหวะไปเรื่อยๆโคตรไปเรื่อยๆ เฮ้ยมาลงมา เอ้ยอันเนี้ยเปลี่ยนเพลงแล้ว ท่าเต้นเอาผมเต้น ที่ตอนถ่ายแบบที่สวยเชียว อันนี้อะไร ผมทักพี่จุ๊บจิ๊บไปไม่ตอบเลยพี่จุ๊บจิ๊บไหนจุ๊บจิ๊บเอสเอ็มหรอ <laughs> แนวในวะ ไม่มีเพื่อนในเฟซ เต้นแบบนี้ไปออนอีกทุกวันจริงปะเนี่ย ทำไม ไปสายย่อไปผับนาซา มาช่วยน้องออกกำลังกาย เอลดีเกินบทดีมากเอลดี ท่าแบบอียังวะ ไปค่ะออกกำลัง เต้นคล่อมจังหวะ ยี่สี่ท่าในห้านาที โอ้ยเหนื่อยพอสองเพลงแล้ว หมดท่าจะเต้นแล้วเดี๋ยวขอเวลาคิดท่าเต้นใหม่ก่อน ถึงก็บอกว่าเต้นท่านี้ไปออนอีกจริงเปล่า น้องไหวไหม ขอยาดมหน่อยค่ะ ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยเนี่ยร้อนเลย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย